เอาแล้วครับผมเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าสำหรับเพจนี้นะครับเดี๋ยวเราก็จะได้รู้กันแล้วว่าสูตรตีเรือเนี่ยมันคือยังไงกันแน่นะครับอ่าต้องใช้เรือยิงเรือแบบเมื่อก่อนหรือเปล่านะครับหรือว่าต้องใช้เรือดอกไม้หรือว่าใช้เรือเป็ดนะครับหรือว่าใช้เรือแบบเรือโจรสลัดแบบยุคคลาสสิกนะครับอันไหนจะดีสุดนะครับเดี๋ยวเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราจะเริ่มนะครับผมแค่สามตัวนี้เท่านั้นนะครับเพราะว่าเป็นเรือที่ได้รับความนิยมเยอะสุดแล้วนะครับผมในการล่าเรือนะครับโอเคเริ่มจากเรือดอกไม้ก่อนเลยแล้วกันนะครับเดี๋ยวจะ ใช้ปริมาณที่เท่าเท่ากันนะครับในการล่าเรือนะครับหรือว่าตีเรือนั่นเองนะครับจะใช้วัดนะครับผมว่าประมาณสักห้ารอบถึง หกเจ็ด รอบเนี่ยนะครับผมแต่ละลำนะว่าผลปีศาจจะ drop หรือเปล่าและก็เจอเรือหรือว่าเจอเจ้ามากกว่ากันนะครับใช้เรือเหล่านี้นะครับโอเคจะได้เอาไปล่ากันถูกนะล่าเจ้าหรือล่าเรือใช้เรือลำไหนนะครับโอเค เริ่มจากเรือดอกไม้นะครับเรือดอกไม้เนี่ยเจอเรือค่อนข้างที่จะเยอะนะครับใน patch นี้นะครับและสามารถที่จะใช้แบบ skill นะเดี๋ยวเราจะลงไปเลยนะครับใครจะยิงก็ได้จะใช้ skill ก็ได้แต่ว่า patch นี้เดี๋ยวพี่โก้ทดสอบให้ดูก่อนว่าถ้าใช้ skill เนี่ยผล drop หรือเปล่านะครับหรือว่าเราต้องยิงเอาดีกว่านะครับรอบที่แล้วเนี่ยพี่โก้เคยทำนะครับก็คือเอาเรือยิงเรือเนี่ยออกบ่อยมากผลนะครับแต่รอบนี้เดี๋ยวจะใช้ skill แบบล้วนๆเลยนะครับรอบที่สองครับผม มาครับรอบนี้เนี่ยใช้ผลน้ำแข็งเนี่ยจะดีมากไม่ใช่ผลน้ำแข็งนะ พูดผิดผลหิมะน้ำแข็งและการพายุหิมะนะครับ blizzard นะครับรอบที่สองก็ไม่ออกนะครับเพราะว่าที่พี่โก้ใช้ผลนี้ก็คือแบบมันกว้างนะครับแล้วก็ทำ damage ได้ดีมากนะครับสำหรับการล่าเรือนะครับโอเคมาต่อนะครับผมรอบที่สามนะครับจะออกหรือเปล่านะครับ อ่าออกหรือไม่ออกเฮ้ยทำไมวันนี้ patch นี้มันออกยากจังวะทุกคนเออโอ้โหเรือพังซะก่อนดูดิทุกคนโอ้โห คือแบบเรือมันก็ยิงแรงขึ้นด้วยนะใน patch นี้นะครับโอเคมาครับเดี๋ยวเราไปเอาเรือมาใหม่นะครับรอบนี้อีกรอบครับ ได้ไหมนะครับได้ไหมรอบนี้มันต้องได้สิวะมันต้องได้บ้างสิวะเฮ้ย จริงเหรอเดี๋ยวรออันสุดท้าย ออกไม่ออกโอ้โห ไม่ออกนะฮะ โอ้โหแพทนี้นี่คือแบบออกยากจริงนะครับผลจากเรือนะครับโอเคครับเดี๋ยวเราไปดูครับรอบต่อไปนะครับใช้เรือตัวเดิมเลยเรือดอกไม้นะครับ อ่านี่ไงเจอเจ้าแล้วนะครับผมก็มีเจอบ้างนะครับเจ้าแต่ว่าส่วนใหญ่เรือดอกไม้ จะเจอเรือด้วยกันมากกว่านะครับ กลุ่มเรือมากกว่านะครับสำหรับเจ้านี่ใครมีเผ่า วี สี่ นี่สบายเลยนะครับ เล่นกับผลน้ำแข็งนี่คือแบบดูดิ โอ้โหโซโล่เจ้าคนเดียวอ่ะทุกคน คือแบบเผ่าเนี่ยเป็นเผ่าสกายด้วยนะครับ ไม่ได้เป็นเผ่าเงือกด้วยนะ คือแบบมาโซโล่เจ้าคนเดียวเลย โอ้โห ชิวจัดนะครับ ใครทำเผ่า วี สี่ มานี่เผ่าสกายนี่สบายเลยนะครับ รีเลือดรัวๆนะครับ รีเลือดรัวๆ แล้วก็แบบชาร์จพลังกับอันนี้แหละนะครับ ผลหิมะนั่นเองนะครับ อ่า นี่ skill V รัวๆเลย ไม่รู้เมื่อไหร่จะโดน nerf อีกนะผลหิมะเนี่ย ก็ต้องรอดูนะครับ กดติดตามไปได้เลย ถ้าโดน nerf เมื่อไหร่พี่โก้มาบอกแน่นอน ว่าเราควรไปผลไหนกันต่อนะครับ โอเค โอ้โห ดูดิ ดูสร้าง damage โอ้โห ลาเจ้านี่คือชิลมาก โซโล่คนเดียวเลยนะครับ เผ่า วี สี่ นี่ อือหือ มีงูเหลือง งู งูทองนะครับ รอบกาย <laughs> โอเค ประมาณนี้นะครับผม โอเค เดี๋ยวไปต่อเลยดีกว่านะครับ อีกรอบหนึ่งนะครับ อีกรอบ ห้ารอบประมาณนะ ห้าถึงหก รอบ โอเคครับ เจอเรืออีกนะครับ ก็คือ ห้า ครั้งเจอเรือสักสี่ครั้งอ่ะ เออ นะครับ เจอเจ้าหนึ่งครั้งสำหรับ patch นี้นี่บอกได้เลยว่าเรือดอกไม้เนี่ยสำหรับล่าเรือเลยครับ อ่า สำหรับล่าเรือเลยนะ อีกทีนะ อีกทีนะครับผม อีกรอบหนึ่งเนี่ย เจอเรืออีกแล้วนะครับ คือเจอเรือมากกว่าเจอเจ้านะครับสำหรับเรือดอกไม้ตัวนี้นะครับ ในอัปเดตนี้นะ ในอัปเดต เฮ้ย นั่นไงผล drop แล้ว เฮ้ย ได้ผลจากเรือ โอ้โห อันนี้คือแบบเราตีแบบไม่ต้องใช้เรือยิงนะครับ อ่า แต่แนะนำนะครับ ให้ใช้เรือยิงดีกว่า อันนี้พี่โก้ทดสอบว่ามันเจออะไรเยอะกว่ากันนะครับ และลองใช้ skill ดูนะครับ มันก็ออก แต่สังเกตคือทำ damage เร็วมากนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกัน เดี๋ยวหาว่าพี่โก้ตัดต่ออีกนะครับ นี่อยู่ในเซิร์ฟคนเดียวเลยตอนนี้ คือตั้งแต่เริ่มคลิปมาน้องๆก็เห็นแล้ว อยู่ในเซิร์ฟ วี ไอ พี นะครับ นี่ เดี๋ยวโยนให้ดูเลยนะครับ ผลไม้หลักล้านเนี่ยครับผมก็ได้จากเขาเรียกว่าอะไรเรือเรือดอกไม้เนี่ยครับผม มีโอกาสออกดีสุดแล้วนะครับ ดีสุดแล้วแหละนะครับ อ่า ไป โอเค เดี๋ยวไปดูเรืออื่นกันบ้างดีกว่าว่ามันจะดีกว่า มาครับ เรือเป็ด เรือเป็ดมาก็คือเจอเจ้าเลยนะครับ เริ่มแรกเนี่ยคือเจอเจ้าเลยนะครับ อืม ใครที่คือสายปั๊มตังเขียวนี่ไม่ควรพลาดนะครับ <laughs> ไม่ใช่ตังม่วงนะตังเขียว ตังม่วงก็ปั๊มได้นั่นแหละกับเจ้าเนี่ยนะครับ อ่า ก็ปั๊มได้เรื่อยๆเหมือนกัน ถ้าใครคือแบบว่าสาย เอ เอฟ เค หรือว่าสายนั่ง <laughs> สายนั่งเลยครับผม โอ้โห ดูดิ ทุกคน โอ้โหเจอเจ้าเลยนะครับรอบแรกเนี่ยเดี๋ยวไปดูรอบสองกันดีกว่ารอบแรกเนี่ยอาจจะแบบ บังเอิญไงเอ้ยรอบสองก็เจอเจ้าอีกแล้วอ่ะอะไรวะเนี่ย เฮ้ยเจอแต่เจ้าอ่ะใช้เรือนี้เรือเป็ดคือแบบเจอเจ้าใครอยากล่าเจ้าเนี่ยครับหรือว่าทำ quest หนวดดำอ่ะทำ quest หนวดดำนะครับให้ใช้เรือเป็ดนะอ่าใครอยากได้ผ้าคลุมหนวดดำที่เสกหนวดดำนะครับอ่าหรือว่าทำ quest เผ่าไซบอร์กนะครับควรที่จะใช้เรือ เรือเป็ดนั่นเองนะครับหรือว่าเรือสีดำนั่นเองนะครับโอ้โหดูดิเจออีกแล้ว คือแบบเจอเจ้าเป็นอะไรวะเนี่ยดูดิ นี่ฮะ คือสามครั้งแล้วนะเจอกะเจอแต่เจ้าทะเลนี่คือแบบเจ้าโคตรเจ้าแบบนี้จะได้ตีเรือไหมเนี่ยนี่เจอเจ้าอีกแล้วโอ้โห คือใครที่แบบว่าต้องการเนี่ยครับบอกเลยต้องการเนี่ยครับอ่านะที่เสกหนวดดำ จัดไปเลยนะครับจัดไปเลย ในโลกสองนี่คือเจอเยอะจริงนะครับเรือเป็ดนะครับเรือเป็ด โอเคเดี๋ยวไปดูต่อฮะเอ้าเจอเจ้าอีกแล้วโอ้โหโคตรเจอเจ้านะฮะเรือเป็ดนี่คือแบบ ที่เสกหนวดดำนี่คือต้องอันนี้เลยนะครับต้องตัวนี้เลยบอกเลย <laughs> ตัวนี้เลยนะฮะโอ้โหไม่ไหวนะเจ้าโคตรเยอะดูดิ โอ้โหโคตรจะเจ้าอ่ะมา เจ้าทะเลนะครับ เดี๋ยวไปดูรอบต่อไปรอบต่อไปเนี่ยมันมันจะเจอเจ้าอีกหรือเปล่าคือแบบโคตรเรือเจอเจ้านะครับใครที่ยังไม่ได้ผ้าคลุมหนวดดำแนะนำเลยนะครับหรือว่าใครที่ต้องการที่เสกหนวดดำเอาไปทำเผ่าไซบอกอะนะครับต้องอันนี้แหละ ไปครับไปต่อครับรอบนี้ขอเจอเรือเจอเจ้าอีกโอ้โห คือแบบจะเจอเจ้าเยอะไปไหนวะเนี่ยคือแบบนี่หลายรอบมากเลยนะเจอแต่เจ้าเนี่ย นี่ขนาดเล่นบน iPad นะสลับไปเล่นบน iPad นะครับโอเคได้เจอได้เจอเรือหนึ่งครั้งนะครับเมื่อสลับมาเล่นบนจำพวก iPad จำพวกนี้จำพวกมือถือนะได้เจอเรือนะครับแต่เล่นบนคอมนี่คือแบบโอ้โหไม่เจอเลย ดูดิว่ารอบจบต่อไปจะเจอเรือหรือเจอเจ้านะ โคตรเจอเจ้านะครับโอ้โห ดูดิไม่ได้รอบนี้นะครับไม่ได้ด้วยโอ้โหผลไม้ก็ออกยากนะ โอเคมาครับผมต่อ ไปครับรอบนี้สรุปง่ายๆคือเจอเรือหนึ่งที่เหลือเจอเจ้าหมดนะฮะโอเคต่อไปเป็นเรือโจรสลัดแบบบอบบางนะครับบอบบางเพียงหนึ่งมิลลิเมตรนะครับโอ้โหเจอเรือรัวๆบอกเลยนะครับแต่ข้อเสียเลยนะครับก็คือเรือพังโคตรเร็วนะครับและต้องเปลี่ยนเรือบ่อยมากเสียตังค์บ่อยมากบอกเลยนะฮะเสียตังค์เขียวบ่อยมาก <laughs> เนี่ยเจอเรืออีกแล้วนะครับแต่ผลไม่ค่อยออกนะเท่าที่พี่โก้ดูเนี่ยครับผลไม่ออกเลยนะครับดูดิผลไม่ค่อยออกเลยนะครับแต่ว่า ถามว่ามันเปราะบางไหม เปราะบางมากนะครับ ไม่เหมาะแก่การเอาไปเดินเรือนะครับ แต่ว่าถ้าไปใกล้ๆก็ได้ หรือว่าเอามาล่อเรือเนี่ยได้นะ ล่อเรือให้กลุ่มเรือออกมาเนี่ย กลุ่มเรือออกมาดีจริงๆ ดูดิ กลุ่มเรือออกมาแล้วนะครับ เจ้ามีบ้างไหม เดี๋ยวต้องดูนะครับ เจ้ามีบ้างไหมสำหรับสายล่าเจ้า เฮ้ย เจ้าก็มีนะครับ เจ้าก็มี ก็คือเอาง่ายๆอันนี้จะคล้ายๆกับเรือดอกไม้นะครับ ก็คือ อ่า เขาเรียกว่าอะไร กลุ่มเรือสี่เจ้าหนึ่งนะครับ แต่เรือไอสแวนหรือว่าเรือเป็ดอะนะครับ จะเจอเจ้าแบบเกือบล้วนๆน่ะ เกือบล้วนๆนะครับ ท่านผู้ชม ประมาณนี้เลยนะครับ แต่นี่คือไม่ drop ผลเลยนะ drop ผลยากมากนะครับ ถ้าเราไม่ใช้เรือยิง หรือว่าเราใช้ skill เลยแบบที่พี่โก้ทำเนี่ย คือใช้ skill เลยนะครับ เห็นปะ drop แค่หนึ่งครั้งอะ ดูดิ ถ้าใช้ skill แต่ถามว่าเร็วไหม เร็วจริงครับ เร็วจริงดูดิ คือใครที่แบบเก็บตังค์ม่วงกับเรือนะครับ มันก็จะได้ประมาณ สองร้อยป่ะ สองร้อยนะครับผม โอ้โห ดีนะ ดีนะครับสำหรับผลหิมะ แต่ไม่ค่อยออกเลย เอาเลยครับ สรุปง่ายๆเลยวันนี้สำหรับสายล่าเรือนะครับผม ดีสุดก็คือ คืออะไรครับ เรือดอกไม้ เอาแล้วครับ สำหรับใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้พี่โก้กันด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ รอดูว่าคลิปหน้าจะเป็นอะไรครับผม